โฮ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 คริสต์มาสแบบนี้มองหาโปรเติมเงินแบบคุ้มๆอยู่ใช่ไหมล่ะ ผมขอแนะนำเจ๊น้ำการค้า เติมเพชรฟ้าราคาถูกแบบไม่เกรงใจใคร เติมสะดวกเติมปลอดภัย เติมไวต้องเจ๊น้ำ และนอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะ สนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับอัมสมิดานะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็พบกับผมต้อง thorpido นะครับ วันนี้เนี่ยก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปตะลุยแดนกิมจินะครับ เพราะว่า ROX นะครับเขามีการเปิดนะครับเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับ ก็คือเปิดให้เฉพาะคนเกาหลีเนี่ยเข้าไปเล่นแล้วนะครับ เป็นยังไงเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาไปชมกันนะครับว่ามันมีอะไรที่แปลกใหม่ไปจากเซิร์ฟเวอร์เราบ้างนะครับอ่ะอย่างแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องของ move speed นะฮะ move speed เนี่ยก็ต้องบอกว่างงมากนะครับ move speed ของเวอร์ชันนี้นี่ฮะของเขาจะเป็นหลักร้อยนะครับ คือบ้านเราเนี่ยมันตันที่ สิบสอง นะครับ move speed ก็คือสัตว์ขี่ก็จะแบบว่าบวกแค่ สี่หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ แต่ว่านี่ครับ move speed ของเขาเนี่ยครับ ปึ้งยังไงฮะ สี่ร้อย นะครับ ของเขาเป็นหลักร้อยของเราเป็นหลักหน่วยเท่านั้นเองนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างอย่างแรกนะครับ ของเซิร์ฟเกาหลีนะ อย่างแรกเลยที่สังเกตนะครับต่อมาเนี่ยคือจริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เนี่ยโหลดไว้ให้นะครับ แต่ว่าหลังจากที่เพื่อนๆโหลดแล้วเนี่ยนะฮะ มันจะไม่มีภาษาอังกฤษนะครับ เพื่อนๆต้องไปโหลดใน TapTap อัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ TapTap ไปให้นะครับ มันก็จะเป็นแอปแอปหนึ่งนี่แหละนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็เอ่อ search คำว่า Ragnarok นะครับ อ่ะนี่ฮะ search คำว่า Ragnarok ด้านบนนะครับแล้วก็อันนี้อาจจะต้องเลื่อนหาเยอะหน่อยนะครับ เลื่อนลงมาแบบล่างๆเลยนะครับ มันจะมีเขียนว่าเนี่ยฮะ Ragnarok X Next Generation เซิร์ฟเกาหลีตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถจะดาวน์โหลดตัวนี้ได้แล้วก็อัปเดตนะครับ เสร็จแล้วพอเข้าเกมมาใหม่เนี่ย มันจะถึงมีเลือกให้เลือกภาษาอังกฤษนะครับ เออเป็นไรอ่ะทีนี้นะครับ ต่อมานะฮะ ก็อันนี้คือของเราบ้านเราจะเป็น Facebook ของเขาเนี่ยเหมือนจะเป็นเว็บไซต์หรืออะไรสักอย่างนะ ผมไม่แน่ใจนะครับ ลองกดเข้าไปดูแล้วมันจะเป็นแบบว่าเป็นคล้ายๆ Facebook เลย แต่ไม่ใช่ เออ อันนี้ก็แปลกดีนะครับ แล้วก็เอ่ออย่างอื่นก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ คล้ายๆกับบ้านเรานะครับ สิ่งที่แตกต่างก็อ่าอ่ะมาดูพวกในส่วนของที่เป็นเขาเรียกว่า แพ็กเกจเสริมแล้วกันนะครับ แพ็กเกจเสริมเนี่ยตอนเปิดเซิร์ฟเนี่ยก็จะมีนี่เลยนะครับสี่สิบบาทก็ได้นี่แล้วนะครับอัปเกรดนะฮะ โอดินโหน้อยจังแล้วก็อันนี้ ขนมปังให้ มาคาบปากนะครับพูดมากนักใช่ไหมอ่ะเอาขนมปังไปคาบนะฮะนี่แล้วก็มีหินตีบวกนะครับนี่โอดินอีก เอ่อหนึ่งร้อยแล้วก็หูแมวนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแพ็คเอ่อเป็นกัดขาวนะฮะกัดขาวเลือกใส่ได้นะครับโอดินเหมือนกันแล้วก็ อันนี้จะเป็น headgear ที่เป็นแมว ที่เก็บที่เป็นแมวนะครับแต่ว่าคุณจะเอาอันนี้ได้เนี่ยคุณจะต้องนี่ครับ เติม วี ไอ พี ก่อนนั่นเองนะฮะถึงจะ ได้แพ็คเมื่อกี้นะครับก็คือมา activate แล้วมันก็ได้เลยนั่นเองนะฮะ วี ไอ พี ก็ดูแล้วก็เหมือนเหมือนกันนะพูดถึงนะครับคือมันก๊อปโค้ดจาก C ไปเลยแหละนะ แต่ว่าคือมันเพิ่งเปิดไงบางอย่างมันก็ยังไม่มีนะครับ ต่อมามีอะไรอีก อ่ามีอันนี้นะครับก็เป็นคล้ายๆกับว่าถ่ายทอดสดอะไรพวกนี้เนาะ เหมือนที่เราเห็นตอน ดับเบิลยู โอ ซี นะครับตอนเซิร์ฟ สี่นะครับแล้วก็ ในส่วนของ อันนี้น่าจะเป็นแบบพวกเอ่อ quest อะไรต่างๆนะครับเนี่ยให้เราทำกันนะ ปึ๊บทำ quest ทำแชร์แล้วก็จะได้ของไป นี่ประมาณนี้นะครับเป็นภาษาเกาหลีหมดเลยคือมันอังกฤษมันแปลได้แค่บางอย่างเท่านั้นเองนะครับ อ่าแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเป็น quest นี่ปุ๊บนี่รับมาเนี่ยผมได้ชุดละชึ่งนี่นะครับ ได้แฮมสเตอร์ด้วยชึ่ง ชึ่งโหได้เยอะมากนะฮะ เออใส่เลยนี่ฮะ เท่ๆเลยนะฮะว้าวนะครับ นี่ก็จะมี เอ็น พี ซี เป็น คนเกาหลียืนอยู่นะฮะ เอออันนี้เจ๋งมากนะครับ มีอะไรอีกอันนี้อันนี้ชุดผู้หญิงนะครับก็น่ารักดีนะครับแล้วก็อันนี้เหมือนปลดเป็นขั้นๆไปนะ ตึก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 นะครับ อ่ามีอะไรอีก ในส่วนของเติมเงินอันนี้ก็เหมือนเหมือนบ้านเรานะแต่ว่า rate คือเข้าใจว่า มันน่าจะตาม user ที่เรา login Play Store นะครับอย่างผมเนี่ยใช้เอ่อ user ไทยใช่ไหมมันก็จะ convert เป็นค่าเงินไทยให้โหอันนี้แพงกว่า rate ปกติอีกเนี่ย ต่อมานะครับก็นี่เลยนะครับโอ้มีเยอะแยะมากมายเลยอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับ เอ่ออาหารแจกอาหารนะครับเอาอาหารไปกินซะนี่เห็นไหมอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ทำ quest แล้วก็จะได้อาหารไปรับประทานกันนั่นเองนะฮะ Travel Mission นะครับ อันนี้เข้าใจว่าคือมันให้เอาอาหารเมื่อกี้เลยนะฮะแล้วก็แบบว่ามา มาปรุงหรือมาอะไรประมาณนี้นะเนี่ยแล้วก็จะมีบอกว่า drop จากอันไหนนะเป็นกิจประมาณนี้นะครับ ทำแล้วได้อะไรเนี่ยโห ตึกตึก อ่ะเป็นเหรียญอย่างเงี้ยเหรอ ปึ๊บ เออเฮ้ยเอาไปแลก พวกหมวกได้นะ ต่อมาก็จะเป็น ให้ดู ranking แล้วกัน อันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับโหวตนะ เนี่ยก็จะมีคนมาโหวตให้ แต่ดูไม่เห็นมีใครใส่รูปไปเลย นะฮะ นี่โอ้โหแบบว่าเท่มากนะฮะ นี่มีที่หนึ่งจะได้ชุดด้วยนะ แล้วก็ได้สัตว์ขี่ด้วยนะครับ ได้หมวกได้อะไรแบบว่า โอ้เท่มากนะ โอ้อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเราโหวตให้เพื่อนได้นั่นเอง อันนี้ก็คือของเรานะฮะ แล้วก็อันนี้ เข้าใจว่าเหมือนกับตั้งปาร์ตี้นะ แล้วก็ ให้ คนเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ เข้าไม่ได้เว้ย เข้ามาแล้วก็น่าจะได้ quest อะไรกันนะ ประมาณนี้นะครับ ชืบ อ่ะทีนี้ต่อมา ชุดแฟร์นะฮะ ชุดแฟร์นะครับ จะให้ดูทั้งนิดหนึ่งว่า มันน้อยกว่าบ้านเรานะ แต่ว่าที่บ้านเราไม่มีจะเป็นอันนี้ หมวกอันนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่มีหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่มีนะ แต่เมื่อกี้เท่มากเลยที่เป็น อะไรว่าหมวกที่เป็นแบบว่าหัวตั้งๆนิดนึง มันมีหรือเปล่าตรงนี้ จึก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  ไม่มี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 หาไม่เจอแล้ว อืมอันนี้หาไม่เจอนะครับ ปากนี่ มีถุงเลือดนะโหแต่กว่าจะได้ก็อีกนานเลยนะ ต้องลงดันแดคูล่านะฮะ ภาพปิดตายังไม่มีนะ จากตรงนี้นะครับ แพทมันเอามาแค่นี้ก่อน นี่แล้วก็ชุดที่ผมบอกนั่นเองนะฮะ เออแต่ชุดเมื่อกี้ไม่เห็นว่ะ ที่มันอยู่ในกิจอ่ะเฮ้ยแต่แมวอันนี้น่ารักนะครับ อันนี้เป็นชุดฟุตตี้แคทนี่อันนี้น่ารักมากนะฮะ หลังเหลืองอะไรก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ หางเถิงอะไรก็ ไม่ค่อยมีนะครับ อ่ะแล้วก็มันจะอยู่ในตู้นี้ครับ ไอที่เป็นแฟร์แมวเมื่อกี้นะที่น่ารักน่ารักนะครับ นี่เลยนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่แล้วก็เอาเหรียญมาแลกได้นั่นเองนะครับฟุตตี้แคทนะฮะ อยู่ได้ยี่สิบอันนี้อยู่ refresh อีกทีนึงก็ยี่สิบห้าวันเลยนะ โหวตแล้วได้ยี่สิบเหรียญเหมือนกันนะตอนนี้ของเซิร์ฟเราก็ปรับแล้วนะครับ เอาละมีอะไรอีกน่าสนใจ survey survey ก็มีเหมือนกันนะฮะ บอสอันนี้ผมยังไม่ปลดนะก็เลยยังยังไม่ค่อยเห็นว่าใคร ล่าวงล่าบอสอะไรนะครับแต่ว่า เท่าที่ดูเนี่ยก็ ของมันยังไม่มีวางเลยนะ ของเขิงอะไรยังไม่มีวางเลย ชุดเชิ้ตอะไรก็ยังไม่มีวางเลยนะฮะ ปึ๊บทาลงทาลิสแสดงว่าเขายังไม่ยังไม่ drop มาดิใช่ไหม ผมมีสัตว์ขี่นี่ด้วยเหรอ เออเฮ้ยเท่ดีเว้ย อืมอันนี้ของกระต่ายก็ยังไม่ drop มานั่นเองนะฮะ การ์ดที่ดูก็เหมือนเหมือนกันนะ คงดูการ์ดอะไรก็คล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ที่สังเกตคือเนี่ยมันมีคนเอาไอ้นี่มา ขายละเพชรนะ เนี่ยฮะ เริ่มมีคนเอาเพชรมาขายแล้วไงพวกนี้มันรู้งานไหม <laughs> เริ่มเพชรมาขายแล้วอ่ะ Kingdom ให้ดู Kingdom ก็นี่คือเหมือนเซิร์ฟเราเลยนะครับ ผมลองนั่งๆดูแล้วคือ quest อะไรก็คล้ายๆกันนะ เหมือนกันเลยเอาก๊อปเซิร์ฟซีมาล้วนๆนะครับแม้แต่ไอ้ quest challenge หรือท้าดวลเนี่ยก็เหมือนกันเลยนะฮะ ส่วนไอสัตว์ขี่ขวดอันนี้ก็วิ่งสี่นะครับอันนี้ก็คือสี่ร้อยนั่นเองนะเฮ้ยแต่สเก็ตบอร์ดเขาเท่ว่ะสเก็ตบอร์ดเขาไม่เหมือนบ้านเรานะเนี่ยเออเฮ้ยอันนี้เท่นะเนี่ยสเก็ตบอร์ดนี่แอบเฟี้ยวเฟี้ยวเลยอะ ฟุ้งฟิ้งเลยอันนี้นะครับสเก็ตบอร์ดเท่มาก ต่อมาในส่วนของอาชีพนะครับก็ มันยังเป็นคลาสแรกหมดเลยเนี่ยยังไม่มีแบบว่าพวก Paladin นะครับ Alchemist อะไรพวกนี้เนี่ยยังไม่มีนะฮะ ยังไม่มี Alchemist มีแค่แบบเนี่ยอาชีพหลักๆก่อนนะครับก็เหมือนกับตอนที่เซิร์ฟของเราเปิดใหม่ๆนั่นเองนะครับเนี่ยเสกเสกอะไรก็ยังไม่มีเลยนะฮะ Bard Dancer ก็ยังไม่มีนะครับ ยังเป็นแบบว่า tier แรกอยู่ อ่ะแล้วก็ขาดไม่ได้ survey นะครับ survey ที่ ไม่ได้ช่วยอะไรผู้เล่นเท่าไหร่ <laughs> ก็นี้ก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นเอ่อเกาหลีแหละนะใครเก่งภาษาเกาหลีก็เนี่ยมา นี่มีบอกอายุอะไรด้วยนะครับก็คอมสมิดาโอ้สลามเฮโยโอ้เราจะ เนียนเลย <laughs> เนียนเลยนะฮะ เออ สนุกดี อ่ะก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับก็ใครที่ อยากจะเฮ้ยลองมาหาเพื่อนเกาหลีดูหรือว่ามีความสามารถในการแบบว่า เออแบบแชทภาษาเกาหลีได้นะฮะก็ลอง มาเล่นขำๆกันได้นะครับ <laughs> เอาละสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้เลยนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ